สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะพามา ซ้อน <laughs> เขาเรียกว่าช่อนหรือเปล่า ช่อน ปลานิลนะครับ เราเห็นมันฟูอยู่ตรงน้ำไหลนะครับ ไม่รู้ว่าจะทันมันหรือเปล่า นี่เลยเราจะ เอาสวิงนะครับเนี่ย สวิง ซ้อนเอาเลย เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า ไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนะ ตรงนั้นแหละครับทุกคน น้ำไหลนะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าจะได้ไหมเนี่ย ลองดูครับ ลองดู ผมจะช้อนเอายังไงเนี่ย <laughs> ทันไหมเนาะวะ มือหนึ่งต้องถือโทรศัพท์นะ ไม่รู้จะช้อนเอายังไง เห็นไหมครับ มันนิ่งมาก เหมือนมันจะน็อกนะ เดี๋ยวอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย ว้าย เสร็จแล้ว โอ้ย กล้องกูนี่เสร็จแล้ว <laughs> น้ำเต็มกล้องเลย โอ้โห เต็มมือเลยครับทุกคน อื้อหือ โอ้ย ใส่สวิงไว้ โอ้โห ว้าว เนี่ยน้ำไหลนะ ออกจากท่อ ว้าว มีกุ้งด้วย โอ้โห กุ้งตัวใหญ่มาก โอ้ ได้กับข้าวเย็นแล้วทุกคน โชคดีมากเลยนะ ตัดหญ้าอยู่ดีๆ มาดูน้ำไหลนะ เดี๋ยวให้ดู นี่เลย <laughs> ไม่ได้แดก ไม่ได้แดก <laughs> โอ้โห น้ำเต็มหน้าเลย <laughs> โอ้ เทียบสิครับ ไปละ บ๊ายบาย